มาค่ะ คลิปนี้มาบิ้วสตรีมกันหน่อยจ้า ล่าสุดนะคะสำหรับชาร์ต YouTube Music Video Trending Worldwide ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปรากฏว่า New Woman ของน้องลิซ่าอยู่ที่อันดับที่ หนึ่ง Worldwide นะคะแม่ ใน YouTube ชาร์ตวันที่ สอง หลังจากปล่อยออกมา ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรี๊ดหนักมากเพราะว่า Apple Music สเปนอย่างเอาค่ะแม่ ปรากฏว่าล่าสุดเพลง New Woman ของน้องลิซ่านะคะ อยู่ที่top สาม oh my god อยากเห็นอันดับที่ หนึ่งจังเลยค่ะ ชาวสเปนคือเก่งมากสู้ๆนะคะล่าสุดค่ายลาวของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่ามาดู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 หลังจากที่มาลงคลิปเต้นน้องลิซ่ากับคุณยองจีใช่ไหมคะ น่ารักน่าชังมากๆ ใน ไอ จี Story ก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ นั่นก็คือมาลง Amazon Music Pandora คือบิวสตรีมกันทุกช่องทางจริงๆค่ะ ก็ฝากทุกคนสตรีมกันด้วยนะคะ ใครใช้แพลตฟอร์มไหนนะจ๊ะแม่และล่าสุดค่ะมาส่องการบิวสตรีมของคุณพี่โรซาเลียกันดีกว่า pop star สาวของเราโรซาเลียค่ะมารัวๆที่ ไอ จี Story มีทั้งแปะ Spotify นะจ๊ะอา stream stream มีทั้งมาลง challenge ก็คือเต้นเพลง New Woman นั่นเอง และก็นอกจากนี้ค่ะมาลง Apple Music นะคะโรซาเลียบอกว่าอย่าลืมเด้อ ก็สามารถซื้อเพลงกันได้เยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ YouTube นางก็แปะจ้า และล่าสุดมีการลงคลิปคุณยองจีกับน้องลิซ่านั่นเองนะ เป็นการแชร์มาจากค่ายลาวน่ารักมากมายค่ะโรซาเลีย และล่าสุดโรซาเลียก็ได้มาอัปเดตรูปภาพ มักจะเป็นการรวมโมเมนต์ต่างๆเนาะเพื่อนๆ ซึ่งโรซาเลียนะคะมีการเช็คอินอยู่ที่ลอสแองเจลิส แอล เอ ซึ่งก็มีการเขียนแคปชั่นอันนี้แอดเอาไปแปลนะ มันแปลว่าสีม่วงเป็นสีทอง อุ้ยก็แบบ ref ในเพลง New Woman เลยเนาะ น่ารักมากค่ะ support support ซึ่งก็มีหลายภาพมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นชีวิตส่วนตัวของโรซาเลียนั่นเองค่ะ นางน่ารักและก็อารมณ์ดีเฟอร์ ก็เรียกได้ว่าบิวสตรีมกันหนักหน่วงค่ะโรซาเลีย โรซาเลียเนี่ยมีทั้งการแปะไปที่ WhatsApp นะคะ แฟนคลับเขาก็ชื่นชมนั่นเองนะ อย่างพี่ท่านนี้ก็บอกว่าเพิ่งได้เข้า WhatsApp ค่ะ เพราะว่าช่วงหลังไม่ค่อยว่าง แล้วเห็นอันนี้น้องลิสมาดูงาน และก็อันนี้เป็นภาพเบื้องหลังนะคะ ของโรซาเลีย vs น้องลิซ่าค่ะ ก็คือเป็นชุดที่น้องลิซ่ามาลงใน ไอ จี ก่อนหน้านี้เป็นชุดสีขาวๆนั่นเองนะจ๊ะ สวยแซ่บกันทั้งสองนางเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะบิวบิวบิวเพราะว่าศิลปินที่เขาชื่นชอบเพลงของน้องลิซ่าของเราเขาก็มา support น้องลิซ่าของเรานะ อย่างเช่นค่ะวง RIIZE ก็เรียกได้ว่า โอ้ยมาแทบทั้งวงแล้วปะคะเนี่ยล่าสุดค่ะเป็นน้องคือเห็นพี่ๆเขาเรียกกันว่าน้องข้าวนะ หรือว่าชื่อของน้องก็คือน้องแอนตันภาษาไทยก็คือน้องแอนตันอะไรแบบนี้ ล่าสุดนะคะก็ได้มา support พี่ลิซ่าจ้ะด้วยการลงรูป playlist ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีเพลงของพี่ลิซ่า New Woman ด้วย โอ้โห น่ารักมากมาย taste ดีเวอร์ก่อนหน้านี้ก็เป็นน้องวอนบินใช่ไหมเต้นเพลง Rockstar ของพี่ลิซ่าค่ะเวอร์ชัน Slow Way ของพี่ลิซ่าเนาะวงนี้เขา taste ดีนะคะเนี่ย แล้วก็น้องโชทาโร่ก่อนหน้านี้ก็มาเต้นเพลง Rockstar ของพี่ลิซ่าก่อนหน้านี้ เรียกได้ว่ามาแทบจะทั้งวงเลยนะคะเนี่ยเขาก็ taste ดีแต่เนาะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นน้องเนยค่ะ ล่าสุดน้องเนย cover เพลงพี่ลิซ่านะจ๊ะ New Woman ปังสุดๆ และก็คุณเจราดีนค่ะ แฟนของคุณอเล็กซ์จองเดอร์นะคะ พี่ชายพี่เฟเดริกก็มา support น้องลิซ่าด้วยนะ และก็ตอนนี้นะคะแม่ๆเขาแห่เต้น challenge นี้กันค่ะเพื่อนๆ ที่ในเพลงของน้องลิซ่านี่ร้องว่า Face Eyes Body Go Wild ก็มีการขิงหน้าขิงตากันใหญ่เลยนะคะ บางคนก็โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นนี้ค่ะ แล้วก็แปะเพลงน้องลิซ่านะจ๊ะ เออ challenge นี้ก็ได้อยู่นะแม่เนาะ และกระแส cover ตอนนี้นะคะ ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะ พี่พีทพามานาค่ะ ก็มีการ cover น้องลิซ่าคือในเพลงนะไม่ใช่น้องลิซ่าหรอกนะคะท่าสะพานโค้งเนี่ย แต่ว่าด้วยความเป็นเพลงน้องลิซ่านะคะ พี่ๆเขาก็แห่ cover กันนะเนาะเพื่อนๆ อะไรที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับลิซ่าเขาก็แห่ cover จ้ะ และก็ล่าสุดนี้นะคะได้เห็นว่าเอมมาวิชได้เต้นเพลง New Woman ของน้องลิซ่าด้วยค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่ากำลังเป็นไวรัลเลยนะ โดยพี่เขานะคะเป็นผู้เข้าร่วมรายการ Big Brother นะคะ ซึ่งเป็นรายการเกมเรียลิตี้โชว์ที่นำผู้เข้าแข่งขันประมาณ สิบสอง คนมาใช้ชีวิตด้วยกันในบ้านหลังหนึ่งนั่นเองนะ พี่เขาได้เต้นเพลง New Woman ของน้องลิซ่าด้วยน่ารักมากมาย
Yo le meto duro, se le ve seguro. Acelero mi a, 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 ahora. Y estoy enfocada.
นอกจากนี้ล่าสุดนี่ค่ะเกี่ยวกับเพลง New Woman ไม่รู้ว่าใครนะคะเป็นคนทำคลิปนี้ แต่ว่าพี่เขาเป็นการรวมคลิปนะคะในหลากหลาย เผยให้เห็นตึก วาย จี ที่น้องลิซ่าเดินเข้านะคะ ตั้งแต่น้องไปออกรายการที่เรียกได้ว่าอุ้ยมีความเจ็บปวดมากมาย ผ่านการร้องไห้ ตั้งแต่เริ่มเดบิวต์การมาออดิชั่นโน่นนี่นั่นนะคะ ได้เห็นแล้วจนเป็นลิซ่าปัจจุบันในเวอร์ชัน New Woman มันช่างภาคภูมิใจจริงๆค่ะแม่
Rapping on my uh, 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 aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a new
ต่อมาค่ะเอสขอนำเสนอเรื่องราวทั่วไปฝากกันค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับน้องลิซ่านะคะ จะมีการเปิด Bubble ภายใต้ชื่อ Bubble for Loud ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มพูดคุยกับแฟนๆสำหรับศิลปินนะคะ โดยบริษัท ดี ยู ซึ่งดำเนินการ Bubble นะคะ ได้ประกาศในช่วง สิบเก้า ว่าน้องลิซ่านี่จะมีการร่วมกับ Bubble นะ ผ่านชื่อ Bubble for Loud จะเปิดในเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งคุณอันจองโอ ซี อี โอ ของ ดี ยู ได้กล่าวว่าเราดีใจมากที่ลิซ่าซึ่งเป็นศิลปินระดับโลกที่จะสื่อสารกับแฟนๆอย่างแข็งขันได้เข้าร่วมแพลตฟอร์ม Bubble การที่ลิซ่าเข้าร่วมความสามารถในการแข่งขันของ Bubble จะเพิ่มขึ้นอีกนะคะอ่า ซี อี โอ มาเองค่ะแม่ เอาล่ะแม้ว่าตอนนี้นะคะหน้าไทม์ไลน์ก็เรียกได้ว่ามีความดราม่านิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าได้เห็นน้องลิซ่าจะไปเปิดแพลตฟอร์มที่เกาหลีใช่ไหมที่ว่า Bubble นะคะ แต่ว่าอยากจะบอกเพื่อนๆว่าน้องลิซ่าควรมีทุกช่องทางนั่นแหละ เพราะว่าบางคนก็มองว่า ไอ จี ก็พอแล้วป้า ไอ จี เนี่ยยิ่งจะแบบว่าตก จี พี ได้เยอะนะคะ พวกต่างประเทศแฟนคลับมากมายคือได้ทั่วโลกเลยแล้วเราจะมี follower ทำไม อันนี้แอดเข้าใจได้ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าคือสารตั้งต้นน้องลิซ่าก็อยู่ที่เกาหลีเนาะเพื่อนๆอย่าลืมว่าน้องก็ยังคงต้องทำงานกับ BLACKPINK ต่อไปแล้วก็ฐานต่างๆก็ยังอยู่ที่เกาหลีนะจ๊ะแม่อย่างมาเปิด pop-up ก็เกาหลี เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องลิซ่าโด่งดังที่ก็มีทุกวันนี้นะคะแอดก็มองว่าอ่ะอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเอาไว้สื่อสารกับแฟนๆอย่าง Bubble เนี่ยก็ปังอยู่นะแม่ เพราะว่าเขาก็นิยมกันอยู่นะ แล้วก็มันเป็นการทำงานผ่านค่ายลาวคือข้ามค่ายไปเลยเพราะว่ามันเป็นบริษัทที่เป็นเครือของ เอส เอ็ม Entertainment นะคะก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองค่ะเผื่อว่าน้องลิซ่าจะมาบ่อยๆไง ซึ่งแอดก็เข้าใจนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะให้น้องลิซ่าแค่ ไอ จี ก็พอแล้วป่ะมาให้บ่อยๆ มาไลฟ์โน่นนี่นั่น แต่ว่าเออไอ้ Bubble เนี่ยเขาอาจจะมีกิมมิคหรือว่ารายละเอียดหรือว่าเขาเรียกอะไรดีอัลกอริทึมที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพกว่า ไอ จี หรือเปล่าประมาณนี้ที่จะทำให้เรานี่ค่ะสื่อสารกับน้องลิซ่าได้เยอะกว่าเดิม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยกันเนาะเพื่อนๆเนาะคือดราม่ากันอยู่นะคะว่าแล้วเราจะมียอด follow หนึ่งร้อยสี่ เพื่อ อันนี้ก็มองได้หลายมุมเนาะแม่เนาะแต่ว่าใดๆคือให้น้องมีการโปรโมทได้แบบว่าทั่วโลกไปเลยดีกว่า แล้วก็ตกเคป๊อปไว้อยู่นะจ๊ะแม่ ดังนั้นก็อย่าดราม่ากันนะคะ แต่ว่าแอร์ก็เชื่อว่าแม้ว่าจะบ่นกันแค่ไหนว่าตาม ไอ จี ก็ดีอยู่แล้ว แต่แม่ๆก็โหลดกันเหมือนเดิมใช่ไหมเออแล้วก็จะไปสมัครพรีเมียมกันเหมือนเดิมใช่ไหมขอแค่ที่ไหนๆที่มีน้องลิซ่าจริงไหมคะอย่ามาเถียงฉันว่าจริง ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มค่ะที่มารอติดตามกันว่าบอสจะมาบ่อยแค่ไหนแล้วก็อู้จะน่าตื่นเต้นขนาดไหน ถ้าหากว่าพอน้องลิซ่ามีการมาเจอแฟนคลับปุ๊บนี่ค่ะเฮ้ยแล้วแบบหน้าไทม์ไลน์มีการเมาส์กันนะคะคนที่ยังไม่ได้สมัครนี่ก็อาจจะสนใจสมัครได้เลยนะ เพราะว่าอุ้ยน้องลิซ่ามาใกล้ขนาดนั้นเลยหรอโน่นนี่นั่นนะคะ ก็อาจจะเป็นการเพิ่มความอยากจะเข้าไปสมัครนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดเป็นรายได้นะคะแม่ส่งตรงถึงน้องลิซ่าแน่นอนดังนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะบิวหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินเนาะว่าจะมาบิวแค่เพลงอ่ะบิวทุกสิ่งเลยด้วยกันนะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ support น้องลิซ่าเสมอแล้วก็มา stream เพลงน้องลิซ่ากันต่อเยอะๆนะจ๊ะแม่ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปชมคลิปล่าสุดนะคะ ที่น้องลิซ่าเต้นกับคุณยองจีน่ารักน่าชังมากๆแล้วก็ขอที่มาแปะลิงก์รัวรัวรัวฝากไป support ที่ ไอ จี โรซาเลียด้วยนะคะ
Hater gonna serve, but you better swerve. Dropping down my ah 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 aura. Focus on my mind.
Te amo, mi tailandesa hermosa.
Hater gonna serve, but you better swerve. Dropping down my ah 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 aura. Focus on my mind. Face, eyes, body go wild. You want this? I'm a new woman. Hater gonna serve, but you better swerve. Dropping down my ah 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 aura. Hater gonna serve, but you better swerve. Dropping down my ah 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 aura. Focus on my mind. Hater gonna serve, but you better swerve. Dropping down my ah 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 aura. Focus on my